วันนี้คอลัมน์คนปลายซอยนะครับใช้ชื่อบทความว่าหยุดคนเดียวได้ทุกคน
อืม
เป็นยังไงใครหยุด
ครับ
ใครหยุดแล้วใครได้คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับบทความคนปลายซอยของเปลวสีเงินครับเริ่มต้นที่บอกว่านะครับหยุดคนเดียวได้ทุกคน คุณเปลวนะครับบอกว่าอ้าว...ญาติฝ่ายไหนใครตายล่ะ เห็นสสเพื่อไทยกับก้าวไกลแต่งดำไปประชุมสภาเมื่อวาน ยิ่งเห็นขึ้นป้ายนายกฯ เถื่อนไว้อาลัยด้วยแล้วผมงี้ใจหายแว็บ นายกฯ เถื่อนของแท้ก็จะมีใครซะอีกล่ะถ้าไม่ใช่สองญาติผู้ใหญ่ตัวผู้-ตัวเมียของเพื่อไทยที่โกงกินชาติแล้วหนีคุกหนีคดีไปเป็นสัมภเวสีอยู่เมืองนอกโน่นและอีกคนไม่ถึงขั้นนายกซะทีเดียวเพราะเป็นแค่นายกโซเชียลกับนายกโซเดียมปลุกสามนิ้วรับจ้างล้มเจ้าแล้วไม่ได้ผลก็หลบหัวหลบหางไปวางแผนเปิดประตูบานที่ 2-3 กันต่อที่ฝรั่งเศสอยู่ตอนนี้ ว่าคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าเนาะที่เวรกรรมตามทันเป็นเหตุให้สมาชิกแดงส้มสามนิ้วต้องแต่งดำไว้ทุกข์กันพร้อมหน้ากันเมื่อวาน มาพอเข้าใจได้เอาตอนบ่ายเมื่อศาลรัฐธรรมนูญแถลงด้วย9เสียงเอกฉันท์รับคำร้องวาระ8ปีของนายกประยุทธ์ที่ฝ่ายค้านยื่นผ่านประธานรัฐสภามาให้ศาลตีความไว้วินิจฉัยและด้วยเสียง5-4 เสียงให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้ไปจนกว่าจะมีคำวินิจฉัย5เสียงที่ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็ประกอบด้วย 1. นายนครินทร์เมฆไตรรัตน์ 2. นายทวีเกียรติมีนกสิทธิ์ 3. นายจิระนิติหวานนท์ 4. นายวิรุณแสงเทียนและ 5. นายนพดลเทพพิทักษ์ส่วน4เสียงข้างน้อยประกอบไปด้วยนายวรวิทย์กังสสิเทียมประธานตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนายอุดมสิทธิวิรัตธรรม นายบรรจงศักดิ์วงปราดและนายปัญญาอุชชานนท์พอรู้เรื่องรู้ความผมค่อยหายโง่ว่าที่เพื่อไทยทำป้ายแผ่นโตนายกเถื่อนเกลื่อนโซเชียลเขาหมายถึงพลเอกประยุทธ์ที่เขาดาวกันตั้งแต่2ยามคืนก่อนแล้ว ว่าเข้าเขต 24 สิงหาเป้ง หมดเวลาประยุทธ์ในตำแหน่งนายกแล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเถื่อนว่างั้นเถอะ แล้วคุณเปลวก็บอกว่านะครับโถโถหน้าเอ็นดูหน้าลูบหัวพวกขบวนการล้มตู่ชูโจรซะจริงๆเรื่องคิดหยาบคิดริษยาแล้วก็ไม่มีใครเกิน และพวกนี้จะมี tradition อย่างหนึ่งเรื่องไหนที่ศาลตัดสินถูกใจเป็นประโยชน์ฝ่ายตนจะชมว่าศาลยุติธรรมแต่ถ้าเรื่องไหนผลออกมาไม่ถูกใจไม่ถูกประโยชน์ฝ่ายตนก็จะประณามว่ายุติไม่เป็นธรรม เป็นเหมือนกันหมดทั้งโคตรขบวนการโจรฉะนั้นจึงไม่แปลกที่จะได้ยินเสียงสัมโมทยีขออภัยที่จะได้ยินเสียงสัมโมทนียกถาจากหัวหน้าเพื่อไทยต่อศาลรัฐธรรมนูญชลน่านบอกว่า พรรคร่วมฝ่ายค้านรวมถึงพี่น้องประชาชนชื่นชมในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ท่านได้ใช้ทั้งหลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์ในการวินิจฉัยตามที่เราร้องขอ แม้จะมีการเลื่อนลำดับพลเอกประวิตรขึ้นมาทำหน้าที่นายกรักษาการแต่ความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ยังอยู่แต่สิ่งที่ฝ่ายค้านแสดงท่าทีและมีความเห็นพลเอกประยุทธ์ควรประกาศลาออกเพื่อให้เข้าสู่การเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเชื่อว่าทั้งสภาผู้แทนราษฎรและรัฐสภาจะสามารถทำหน้าที่ได้โดยเร็วและมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่เราไม่ต้องการแสดงท่าทีกดดันศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกทุกอย่างก็จบ ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องรับภาระและก็จะเป็นความสวยงามของรัฐธรรมนูญผมเชื่อว่าประชาชนคงจะชื่นชอบคุณเปลวบอกว่านะครับถูกใจใช่ไหมล่ะที่ศาลให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่จึงชื่นชม สมมุติเสียง5-4นั้นเป็นว่านายกไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ชลน่านจะบอกว่าชื่นชมแบบนี้หรือไม่อยากรู้จัง แต่ก็อย่างว่าแหละสันดานก็คือสันดาน ศาลท่านใช้ดุลยพินิจตามตัวบทกฎหมายไม่ใช่มุขโขโลกนะคือไม่เห็นแก่หน้าใครทุกคดีเป็นไปด้วยเที่ยงธรรมมาตรฐานขนาดนั้นแล้วยังไม่พอใจได้คืบจะเอาศอกใช้ทัศนคติเถื่อนเชิงคุกคามให้พลเอกประยุทธ์ลาออกไปเองเลยอ้างศาลรัฐธรรมนูญจะได้ไม่ต้องรับภาระ ถามคำซิคุณเปลวถามนะฮะ
ครับ
ถามคำซิชลน่านศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยข้อขัดแย้งทางกฎหมายให้เป็นที่ยุติใช่ไหม ก็ใช่ เมื่อใช่การตีความกฎหมายว่าด้วยเรื่อง8 ปีของนายกมันเป็นหน้าที่ไม่ใช่ภาระของศาลถูกไหม นั่นคือที่ชลน่านพูดแบบนั้นไม่ต่างกับแบะท่านักเลงเชิงข่มขู่เป็นในๆจริงไหม สมมุตินายกลาออกโดยทิ้งปมขัดแย้งในประเด็นนี้ให้เป็นปัญหาทางกฎหมายคาราคาซังต่อไป มันจะเป็นความสวยงามของรัฐธรรมนูญตรงไหนฮึท่านผู้นำฝ่ายค้าน ที่ชลน่านพูดมา keyword ตรงที่ว่า เราไม่ต้องการแสดงท่าทีกดดันศาลรัฐธรรมนูญแต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกทุกอย่างก็จบศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ต้องรับภาระ แบบนี้ล่ะภาษาโจรเรียกว่าทั้งขู่ทั้งปลอบ เราไม่ต้องการแสดงท่าทีกดดันศาลถ้าพลเอกประยุทธ์ลาออกทุกอย่างก็จบศาลก็ไม่ต้องรับภาระ แปลตรงตัวก็คือเรื่องนี้สุดท้ายแล้วถ้าศาลมีคำวินิจฉัยออกมาเป็นคุณกับนายกศาลรัฐธรรมนูญมีภาระแน่ คำว่าภาระในวงการนักเลงและวงการอสุรกุยเขาหมายถึงมีงานนั่นเอง งานคืออะไรก็คือเมื่อศาลวินิจฉัยไม่เป็นดังใจขบวนการล้มตู่ชูโจรก็จะใช้วิธีการนอกกฎหมายลงถนนจลาจลเมืองตามสันดานถนัดจากชื่นชมศาลก็จะเป็นคำชิงชังคุกคามหยามหมิ่นศาลยุติไม่เป็นธรรมอย่างที่เป็นมาแล้วทุกครั้ง ล่าสุดคุณเปลวถามนะครับล่าสุดได้ยินไหมโทนี่เอ๋งหัวหน้าขบวนการพูดถึงศาลในคลับเฮาส์ทำนองไหนต่อหน้าหมา3ตัวที่คอยเลียตีหน้าจอเป็นประจำขอทีเถอะชลน่านจะอ้างถึงใครก็อ้างไปแต่อย่าตีขลุมอ้างพี่น้องประชาชนเข้าไปในการกระทำของพวกคุณได้ไหม ยิ่งที่ว่าผมเชื่อว่าประชาชนก็จะชื่นชอบนั่นจะอ้วก จะอ้างขบวนการพวกคุณก็ระบุไปเลยแต่อย่ามาอ้างประชาชนก็ชื่นชอบตีขลุมเอาแบบนี้เลยไม่มีประชาชนที่ไหนหรอกชื่นชอบการบีบให้นายกลาออกและชื่นชอบวิธีการลักษณะเชิงข่มขู่ศาลแบบนั้น การที่ศาลสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดหรือไม่ต้องหยุดการปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องปกติตามขั้นตอนปฏิบัติ ดีซะอีกที่ศาลให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างรอคำวินิจฉัย ผมเห็นว่าได้ด้วยกันทั้งหมดทุกฝ่ายนะครับ คุณเปรบอกว่าศาลก็ได้รับคำชื่นชมในมาตรฐานไม่เห็นแก่หน้าใคร พลเอกประวิตรก็ได้นั่งเก้าอี้รักษาการนายกสมใจ พลเอกประยุทธ์ซึ่งเหนื่อยรากเลือดตลอดก็จะได้พัก พวกม็อบล้มตู่ชูโจรก็ได้มีทางลงและได้คุยว่าชนะ ฝ่ายค้านครอบครัวใหญ่เพื่อไทยก็จะได้ตะโกนเราชนะอีกแล้วพ่อแมวจ๋าอาปูจ๋าและสุดท้ายนี่จะเป็นเกมวัดใจมิตรร่วมตายสหายร่วมทาง จะได้รู้กันชัดว่าใครเป็นใครแบบไหนอย่างไรซึ่งก็จะได้เห็นกันในช่วงนี้ ก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาปลายเดือนกันยาว่าลุงตู่ไปต่อหรือพอแค่นี้ ราหูมาต้องลักแม้นสูงศักดิ์สุลาลัยจะจากพรากยศไกรลำบากใจไฟเผาผลาญนั่นคือมีโอกาสตกจากตำแหน่งหรือได้ตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีหรือผู้นำในองค์กรต่างๆเป็นระยะระยะให้ตื่นเต้นเร้าใจได้ตลอดถึงสิ้นปี นี่คุณเปรบอกว่านี่ผมไม่ได้ว่าแต่แม่หมอฟองสนานจามอนจันทร์ถอดรหัสดาวบอกไว้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วได้จังหวะก็เลยเอามาเล่าต่อ ถ้าเข้าลักษณะนี้แล้วผลลงท้ายเขาบอกว่า เมื่อร้ายต้นปลายจะกลับมาดีเสียไปจะได้กลับคืนมา ลูกพระพายแค่ลมพัดก็ฟื้นไม่ต้องตื่นตระหนกเหมือนจิ้งจกตกใส่อกเสื้อกันไปหรอก คนปลายซอยเปลวสีเงินนะครับ